สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Admire ทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับไลฟ์รถเข้าใหม่ค่ะ แล้ววันนี้แอมมาพร้อมกับ Crv ที่ท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆนะคะ คันนี้รถเจ้าของลำดับเดียวเข้าศูนย์ตลอดและที่สำคัญเลขไมล์ 43,000 โล ที่ไม่มีที่ไหนอีกแล้วค่ะ เพราะอยู่ที่ Admire แล้วนะคะ ส่วนใหญ่นะคะรุ่นปีนี้นะคะ 2015 เนี่ยก็จะอยู่ที่แสนโลนะคะ หรือว่าแสนกิโลเมตรขึ้นแล้วเท่านั้นนะคะ แต่คันนี้ 43,000 โลนะคะ มีอยู่จริงที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะกับ Crv 2.4 EL นะคะ คันนี้เป็นขับ 2 ปี 2015 ค่ะ เมื่อสักครู่วนให้ดูความสวยรอบๆคันกับสี Crystal Black คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาไล่กันที่ด้านหน้าเลยนะคะ รูปแบบของเขากับตัว Gen 4 เนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าทั้งหมดนะคะ ด้านท้ายเริ่มจากไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าก็เป็น 3 ชั้นที่มาพร้อมคิ้วโครเมียมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ด้านหน้าที่เป็นแบบ multi-reflector วงรีสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ Crv นะคะก็ยังคงความเป็น SUV นะคะ ขนาดกลางที่พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง รูปโฉมเนี่ยดูสปอร์ตนะคะ แต่แฝงไปด้วยความหรูหราเลยทีเดียวคันนี้นะคะ ภายในแตกต่างจากคันอื่นๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวให้ดูทางด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างเขาก็มาพร้อมล้ออัลลอย 5 ก้านค่ะ ดีไซน์เก๋เลยทีเดียวนะคะ กับล้อขอบ 18 นิ้ว พร้อมกับยางที่ยังดีอยู่เลยปี 2019 ทั้ง 4 เส้นค่ะ พอไล่ไปนะคะ ด้านตัวรถนะคะ ก็มีบันไดข้างนะคะ ขนาดกระทัดรัดที่สอดรับกับตัวรถได้อย่างดีเลย อันนี้ก็ไว้ให้กับผู้โดยสารนะคะ ที่นั่งด้านท้ายขึ้นลงได้อย่างสะดวกเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลย ถ้ามองด้านข้างแบบนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในไม่ต้องพูดถึงเลย หากท่านไหนเคยใช้ Crv นะคะ คอมเมนต์กันมาหน่อยว่ารุ่นนี้ Gen 4 นี่นะคะใช้เป็นยังไงกันบ้าง คันนี้ก็เป็นในตัว 2.4 นะคะ ที่เป็นขับ 2 ด้วยนะคะ ด้านท้ายเราก็จะเห็นไฟแบบใหม่แล้วค่ะ ไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกนะคะ เป็นแบบ Multi Reflector ค่ะ คันนี้ก็จะมาพร้อมจอแล้วก็กล้องถอยให้ด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับมือใหม่ที่มองหารถมือสองแต่อยากได้รถครอบครัวนะคะ ที่ใช้สอยเรียกได้ว่าอเนกประสงค์นะคะ ก็ เรียกได้ว่าขับง่ายขับสบายนะคะ แล้วก็ยังมีโหมด Navigation ให้ด้วย คันนี้สีเขาสวยมากค่ะนะคะในการเก็บสีอะไรอย่างเงี้ยก็เก็บมาให้เรียบร้อยความสะอาดภายในเรียกได้ว่าใหม่สมกับไมล์43,000 โลค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะ หาไม่ได้แล้วมีที่นี่แน่นอน 43,000 โลค่ะคุณผู้ชม เราให้ดูภายในนะคะ กุญแจเปิดเข้าไปก็จะเป็นแบบ keyless entry นะคะ มาพร้อมปุ่ม push start ค่ะ ในรุ่นท็อปเลย ไล่ไปจากแผงประตูนิดนึงได้ไหมคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ สวยงามมากเขาจะเป็นแบบออกแนวสีน้ำตาลนะคะ อ่อนๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสัมผัสเป็นแบบ soft touch ด้วยนิ่มมากๆเลย เขาเรียกว่า material นะคะ ก็ดูดีขึ้นนะคะ ดูมีราคาแล้วก็มีความหรูหรามากยิ่งขึ้น ภายในนะคะ ตรงคอนโซลเป็นแนวยาวไปเลย ตกแต่งด้วยลายไม้เงาเรียบแบบนี้สวยหรูหราซะเหลือเกินนะคะ และคันนี้อย่างที่บอกค่ะ รถเจ้าของเดียวดูแลรักษาดีมากๆนะคะ เข้าศูนย์ตลอด รถมือเดียวก็จะสภาพแบบนี้ละค่ะ สวยใหม่กริบนะคะ ทั้งคอนโซลเบาะนะคะ ให้ดูกันชัดๆเลยค่ะ เรียกได้ว่าสวยงดงามสมกับราคาจริงๆนะคะ จากป้ายแดงเขาอยู่1.4 ล้านเลยคุณผู้ชม แต่คันนี้ขายในราคา 729,000 บาทค่ะ 729,000 บาทค่ะ ดาวเริ่มเพียง 39,000 บาทเท่านั้นเอง มาย้ายมาฝั่งคนขับบ้างนะคะ ออปชั่นเด็ดๆเลยก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ ด้านคนขับที่ปรับได้ถึง8ทิศทางค่ะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นโหมด Eco นะคะ Eco Mode นี่เขาก็เป็น ระบบการขับขี่ที่แบบประหยัดน้ำมันด้วย ถัดมาค่ะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้ไฮไลท์ของเรานะคะ 43,433 34 กิโลเมตรค่ะ 43434 นะคะ เลขสวยซะเหลือเกินค่ะ วิ่งน้อยที่สุดในตลาดนะคะ กับรถปี 2015 คันนี้ ถัดมาค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีทั้ง Cruise Control นะคะ แล้วก็ตัว Paddle Shift ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเราก็สามารถที่จะปรับเพิ่มลดเสียงนะคะ หรือแม้กระทั่งเชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ฟังเพลงผ่านสมาร์ทโฟนของคุณได้ค่ะ ในส่วนของหน้าจอค่ะ จอตัวนี้ติดมาจากโรงงานนะคะ เป็นแบบสัมผัสแล้วก็รับชม DVD ได้ด้วยนะคะ ในส่วนมีโหมดทั้ง Navigator อย่างที่บอกแล้วก็กล้องถอยด้วย ถัดลงมาค่ะ เป็นเกียร์นะคะ ที่กระทัดรัดใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็อยู่ในส่วนที่ เรียกได้ว่าไม่เกะกะนะคะ จนเกินไป เพราะว่าถัดมาด้านล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นในโหมดของการเก็บของหรือที่วางแก้วนะคะ อย่างคันนี้เนี่ยสตาร์ทโดยไม่ต้องใช้กุญแจ เราก็สามารถนำกุญแจมาวางได้ จุดเด่นของคันนี้ค่ะกับ Crv 2.4 EL 2 Wheel Drive ปี 2015 นะคะ วิ่งน้อย 43,000 โล รถเจ้าของลำดับเดียวค่ะ เช็คศูนย์ Honda ตลอดนะคะ มาในเครื่องยนต์เบนซิน iVTEC ค่ะ 2.4 ลิตร 110 แรงม้าค่ะคุณผู้ชม ขับดีทุกการเดินทางอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้รถที่สภาพใหม่กริบแบบนี้นะคะ หาที่ไหนได้ยากแล้วค่ะ แต่วันนี้แอดไมล์นะคะ นำมาให้กับคุณลูกค้าค่ะ ส่งต่อในราคาที่สุดแสนจะคุ้ม 729,000 บาทเท่านั้นค่ะ หากท่านไหนมองหาอยู่ต้องรีบคว้าไว้ เพราะว่าเลขไมล์ขนาดนี้แอมเชื่อว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ หรือแม้กระทั่งแชร์ไปถึงคนที่คุณรักได้เลยนะคะ เข้ามาชมรถได้เปิดให้บริการทุกวันค่ะ ด้านท้ายก็จะมีแอร์นะคะ ด้านหลัง แล้วก็เบาะโดยสารเนี่ยแพลนให้ดูสภาพยังใหม่กริบเลย และไม่ต้องพูดถึงค่ะ ถ้าผู้โดยสารนั่งนะคะ สูง 175 170 นะคะ ในส่วนของ Headroom Legroom ก็ยังเหลืออีกด้วย เบาะพับได้นะคะ แยกเป็น 60-40 แล้วเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้วย ในขณะที่หากไม่พับ คุณผู้ชมดูค่ะ พื้นที่เหลือเยอะมากๆค่ะ ใส่ของได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะคะ ตะแคงยังได้เลย เพราะว่าเขาเป็นห้องโดยสารที่ เรียกได้ว่า เกิดมาเพื่อเป็น SUV นะคะ แต่ในราคาสุดคุ้มจริงๆค่ะคันนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ Crv 2.4 EL นะคะ ปี 15 คันนี้นะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ารถเนี่ยเป็นตัวคศ13 นะคะ แต่ว่า Book warranty ของเขาเนี่ยกุมภาปี 2015 นะคะ ในราคาเพียง 729,000 บาทค่ะผู้ชม ผ่อนต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ 13,000 นิดๆเท่านั้นนะคะ หาก Crv สวยๆ ไมล์น้อยๆ ตัวท็อปแบบนี้นะคะ ประวัติดูแลรักษาดีๆ แบบนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำน้ำท่วมพลิกคว่ำไม่กรอไมล์นะคะ ก็สนใจ เรียนเชิญชมรถได้หรือว่าจะทักเข้ามาคุยกันที่ Line @admirecar ค่ะ หรือจะโทรมาโดยตรงได้เลยที่ 0875097878 นะคะ สำหรับวันนี้แอมต้องขอตัวลาไปพร้อมกับ Crv สวยๆ กันอีกสักหนึ่งครั้งค่ะ